วันนี้เรามาดูรถไถคูโบต้านะครับ คูโบต้า L4708 นะครับผม วันนี้มาลุยงาน ปั่นนากันครับ คูโบต้า L4708 รถปี 55 นะครับผมวันนี้ พร้อมใช้งานครับ เครื่องเกียร์ดีครับไฮดรอลิกดีนะครับ สีสันเดิมๆสำหรับคันนี้ ดูกันไปยาวๆไปเลยครับ มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นครับด้านหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ สำหรับคันนี้ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังโรตารี่ เช็คพร้อมใช้งานครับ มาในราคาเบาๆนะครับ ราคาเพียง 350,000 บาทนะครับผม ส่งฟรี 300 กิโลเมตรนะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้าน TS Tractor การเกษตรยนต์นะครับร้านตั้งอยู่หมู่บ้านหนองไฮ ตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่หมู่บ้านศรีชวานะครับตำบลพระไทริน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม แล้วก็สาขาที่3จะอยู่ที่ หมู่บ้านหนองหัวช้างนะครับ หมู่บ้านหนองหัวช้าง ตำบลผาไทรินเหมือนกันครับผม วันนี้ มาปั่นนาหว่านข้าวนะครับ มา2คันครับอีกคันหนึ่งก็กำลังตามมา ก็เลยมารีวิวคันนี้ให้ดูก่อนนะครับ สำหรับคูโบต้า L4708 นะครับผม พร้อมใช้งานครับอุปกรณ์3ชิ้นไปเลยครับด้านหน้าผานหลังโรตารี่ครับส่งฟรี300 กิโลเมตรครับ มาทดสอบระบบมาทดลองขับได้ที่ หน้าร้านได้เลยครับแต่ว่าช่วงนี้ถ้าว่ามาทดลองน่าจะได้มาดูรถอยู่ที่ทุ่งนาครับเพราะว่า อันนี้ก็เอามาออกงานรับจ้างนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ 0803839789 นะครับ หรือว่าจะเป็น 0840483799 นะครับผม ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดนะครับบริษัทตีมีตังแทรกเตอร์จำกัดนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรับตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับสนใจยังไงติดต่อสอบถามได้ครับผม add ไลน์มาที่เบอร์ 0803839789 หรือว่าจะเป็น 0840483799 นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจนะครับรถไถรถเกี่ยวข้าวรถแมคโครรถ6ล้อรถ10ล้อ ยินดีให้บริการครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบพระคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามด้วยดีเสมอมา ที่ให้การอุปการะคุณทางร้านด้วยดีเสมอมาและตลอดไปครับจากแก่ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ